เจอจนได้ในที่สุดเราก็หาเจอแล้วเต่าหน่อยโอโอ้ยโอ้ยเป็นไงเป็นไงไงสุดยอดเข้มงวดเฮ้ยอาทีเลืวก็แกอยังที่มาจามังกรนกมาทางนั้น มาตั้งสิบปีแต่ในที่สุดสุดเวลาแสงสันในความฝันนั้นก็กำลังจะกลายเป็นจริงขึ้นมาแล้วนั่นสินะงั้นพวกเราเรียบดีกว่าอเอาล่ะนะไม่รอใคาเข้มออกมาเถิเดเทพระเจ้ามังกรอนลุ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 น Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ ฮะพวกนายหมอทำอะไรกันอยู่ละเนี่ยเรียกเทพมังกรเหรอใช่จริงๆด้วยกำลังจะขออะไรกันอยู่ละเนี่ยฉันอยากประสบความสำเร็จเดๆๆี๋ยวเดี๋ยวเขาจะขอ,รอเรา่ยเอานะครับท่านไม่มีทางหรอกพวกเราอุซาลําบากรวบรวมดาวขันบลเป็นสิบปีฉันจะขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในวันนี้แหละเอาไปขอใจ แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเขาจะหา,าเราเพื่อเจอไอด้นะคะไปงานออสตาสิอ่ะอะไรไ <ป S 2> นะ่นเขาขอโทษรัวไปอดซิไปเจอชั้นที่ไอท q สแควหร์ลักซีแล้วนายจะรู้วิธีการประสบความสำเร็จหดยอใช้เวลาแค่4-12เดือน อย่าพลาดล่ะหมดกัน